สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้เราจะพามากินซอยจุกันนะคะ เรามาจุด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่กินก็ขอโทษขออภัยนะคะ ผ่านได้นะคะ วันนี้เราก็จะทำเวลาช่วงตอนเย็นกันนะคะ แสงไฟก็อาจจะส่งแบบไม่ครบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กล้องก็อาจจะตั้งใกล้ไปนิดนึงค่ะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นหมูสันนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินซอยจุหมูค่ะ หมูสันนอก แล้วอันนี้ก็จะเป็นหมูสันในค่ะ นี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเนื้อค่ะ เนื้อสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ของจังหวัดอาโอโมริค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องมาทำน้ำจิ้ม อุ้ยกล้องมันเอียงจ้ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขอโทษขอโทษขอประทานอภัยจ้ะ นี่จ้า โอเคเนาะ เรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยค่ะ อันนี้พริกป่น เราคั่วเองค่ะเนาะ เป่าประกาศไปหลายรอบแล้ว อันนี้ก็เป็นบีเทียมค่ะเนาะ ก็ได้ส่งมาจากเมืองไทยค่ะ นี่ค่ะ ทำน้ำจิ้มกันเลย ใส่อะไรก่อน ค่ะ เนี่ยค่ะ ผักแกล้มเรา ก็จะมีผักเซรินะคะ เซริแล้วก็จะมีเนงิค่ะ เนงิแล้วก็ผักชีต้นหอมค่ะ เอาไว้แกล้ม เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยค่ะ น้ำจิ้มอันไหนอร่อยไม่อร่อยนะคะ อุ้ยยายดาวใส่ข้าวคั่วเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะค่ะเนาะมันแข็ง อันนี้เป็นเปรี้ยวค่ะ แซ่บ ใส่ผงนัวอีกหน่อยจ้ะ อันนี้เป็นบี ใส่บีเทียมไปค่ะ มันแข็งเกินเนาะ เราใส่ข้าวคั่วไปเยอะ เราไม่ได้มีเพียอะไรนะ เพี้ยใส่เนาะ น้ำเพี้ยเนาะค่ะเนาะ เคยชิมครั้งแรกเด้อจ้ะเนี่ย เพี้ยนี่มันเป็นยังไงเนาะจ้ะ ไม่ใช่ ดีมันเป็นยังไง ชิมก่อน มันยังไม่ขมจ้ะพี่น้องจ๋า เราต้องใส่อีกใช่ไหม เราต้องเอาขมๆใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลย รัวๆเลยค่ะ ขมแล้วค่ะ นี่ ใบชิโซะก็มีค่ะ ใบชิโซะ ผักค่ะ ผักของเรา ยุยุยะยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เราก็จะมากินสันในก่อนนะคะ แพ็คนี้ 807 เยนค่ะ 807 เยน มาจะมา ใครไม่กินดิบก็ผ่านนะคะ โอ้ย น้ำลายแตกจ้ะ จิ้มก่อน แซ่บแซ่บ กินได้เลยจ้ะ เราจะมากินสันนอกกันจ้ะ เนื้อสันนอกก็งามงามจ้ะ สันนอก อร่อย ใครไม่กินดิบก็ผ่านนะคะ เราจะห่อด้วยใบชิโซะค่ะ ใบชิโซะ แซ่บ พริกอันนี้เผ็ดมากค่ะ แซ่บ สันนอกสันในอันไหนก็อร่อยจ้ะ วันนี้มาแอบกินนะคะ ไม่มีใครเห็น <coughs> แพ็คนี้ 1,500 ภาษีด้วย 1,628 เยนค่ะ แพ็คนี้นะคะ แซ่บ แซ่บเวอร์ จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปคือกินจุเนื้อกันค่ะ